สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคนทั้งสิบสองราศีว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะลูกแก้วของเทวีมาอัสขึ้นมาค่ะเป็นสัญญาณเตือนที่ดีสำหรับชาวราศีมีนนะคะเพราะว่าคุณจะมีงานอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีๆผ่านเข้ามาใครที่ว่างงานนะคะในช่วงเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้งานดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะส่วนสำหรับคนที่รับราชการเขาบอกว่าในเดือนนี้นะคะมีปัญหาติดขัดยุ่งยากอะไรเกี่ยวพันกับเรื่องของเอกสารสัญญาเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ต้องระวังนิดนึงค่ะนะคะคนที่คุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อนก็อาจจะมาเป็นศัตรูกับคุณได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะช่วยเหลือใครไปก็คือทำใจไว้สักนิดนึงนะคะไพ่ แปดดาบเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของเกณฑ์การงานมีเกณฑ์ในเรื่องของติดขัดระวังข่าวลือที่มันไม่จริงแล้วคนเอาไปปล่อยข่าวแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำธุรกิจการค้าก็ระวังนิดนึงศัตรูคู่แข่งคุณเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีกำลังอำนาจเหนือกว่าก็อาจจะใส่ความหรือใส่ร้ายคุณทำให้สินค้าของคุณเนี่ยนะคะดูด้อยลงหรือดูแย่ลงอาจจะต้องมีการแก้ไขความเข้าใจผิดพลาดอันนี้เกิดขึ้นด้วยในแง่ของการทำงานนะคะส่วนสำหรับคนที่ทำงานโดยปกติทั่วไปก็มักจะเจอความอึดอัดใจนะคะเกี่ยวกับคนไปพูดจาพาดพิงถึงคุณในทางที่ไม่ถูกต้องนักนะคะคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาอะไรมากขึ้นหรือเป็นลักษณะของการ sign contract เกิดขึ้นแต่ก็ทำให้คุณอึดอัดใจในระยะยาวทีเดียวต้องพยายามดูข้อสัญญาให้ แน่นอนก่อนนะคะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินนะคะชาวราศีกุมชาวราศีมีนขอโทษค่ะนะคะมักจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินก่อนจะได้มาเนี่ยนะคะมักจะทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหรือมีปัญหาที่จะต้องใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายและความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะไปทำบุญแก้เคล็ดหรือสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะคะด้วยการไปบริจาคเลือดก็ได้นะคะหรือจะเป็นในเรื่องของการบริจาคข้าวสารก็ได้เพื่อทำให้กระแสเงินเนี่ยนะคะไหลสะพัดมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของการลงทุนเขาบอกว่าให้ชะลอตัวไว้ก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งรีบลงทุนถ้าคิดอยากจะลงทุนนะคะก็ขอให้ลงทุนในสลากออมสินหรือเป็นลักษณะของกองทุนเอาไว้ก่อนอันนี้จะปลอดภัยกว่านะคะส่วนสำหรับในเรื่องของความรักนะคะเขาบอกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของความเอ่ออะไรที่มันแอบแฝงอะไรที่มันไม่ค่อยที่จะโปร่งใสเกิดขึ้นนะคะตัวคนรักมักจะทำอะไรปกปิดซ่อนเร้นอยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นก็ต้องหันมาพูดจากันดีๆนะคะอย่าพยายามปะทะอารมณ์ซึ่งกันและกันนะคะเพราะในช่วงเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของ เขาเรียกได้ว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักทำให้เกิดปากเสียงกันได้ง่ายนะคะเกิดขึ้นจากความเข้าใจอะไรที่มันผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนกันนั่นแหละนะคะต้องแก้ไขความเข้าใจให้ถูกต้องสำหรับคนโสดแล้วนะคะเขาบอกว่าดวงคนโสดเนี่ยนะคะมักจะได้พบเจอความรักจากการสังสรรค์จากการเฮฮาในหมู่เพื่อนนะคะหรือเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวยามค่ำคืนแล้วอาจจะเจอโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ว่ามันไม่ยั่งยืนแล้วก็ไม่ถาวรเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเจอนะคะก็ตั้งจิตไว้เลยว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่าไปปักใจมากนะคะเดี๋ยวคุณจะเจ็บปวดนะคะส่วนในเรื่องของ คนที่มีคู่แล้วอีกสักนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาซ้อนแทรกนะคะระวังไว้ค่ะว่ามันจะเป็นปัญหาในระยะยาวกับคุณในช่วงเดือนนี้เพราะว่าในเรื่องของการเลิกลากันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าจุดเริ่มต้นเริ่มขึ้นในเดือนนี้แล้วเนี่ยมักจะเป็นปัญหาคาราคาซังไปแล้วก็จะสร้างปัญหาให้ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ปวดหัวมากทีเดียวค่ะต้องระวังนะคะ